จริงๆเนี่ยระเบียบของกระทรวงที่ว่าว่านักเรียนชายจะต้องตัดผมทรงกะลาครอบหัวเกรียนและนักเรียนหญิงต้องตัดผมเท่าติ่งหูเนี่ยถูกยกเลิกไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วนะจ๊ะและที่สำคัญครูไม่มีสิทธิ์กล้อนผมเด็กหรือบังคับให้เด็กไปตัดผมนะรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus วันนี้อยากถามทุกคนนะคะว่าทรงผมนักเรียนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคุณภาพการเรียนของน้องๆยังไงจงอภิปรายมาคือยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยมันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะเราพูดกันถึงเรื่องของสิทธิและก็เสรีภาพที่เราต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นแต่ทำไมมันยังเกิดเคสที่คุณครูเนี่ยกล้อนผมนักเรียนหรือว่าบังคับให้นักเรียนเนี่ยไปตัดผมทรงที่คุณครูคิดว่ามันเหมาะสมอยู่เรื่อยๆซึ่งเอาจริงคุณลองนึกถึงตอนคุณเป็นเด็กดิอายไหมเวลาถูกครูกล้อนผมเนี่ยยิ่งนักเรียนชายนะไถขึ้นไปขนาดนี้เลยอะและยุคปัจจุบันมันมี ไอ จี Story ที่เวลาเห็นแล้วเนี่ยมันเห็นกันได้ทั้งโรงเรียนจะอายขนาดไหนล่ะคะที่วันนี้หยิบยกเรื่องทรงผมนักเรียนมาคุยกันเพราะว่าหลังจากที่มันเกิดกรณีเหมือนเคสของน้องกาฟิลน้องเนี่ยเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะอยู่ชั้นม สอง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิเสร็จแล้วเนี่ยคือมันเกิดเหตุสลดขึ้นเพราะว่าเนื่องมาจากน้องเนี่ยเหมือนถูกครูบังคับให้ไปตัดผมให้ถูกระเบียบของโรงเรียนซึ่งน้องก็ปกติเขาจะมีการไว้ผมหน้าม้าทีนี้พอถูกบังคับให้ไปตัดผมเนี่ยน้องก็เกิดความไม่มั่นใจผู้ปกครองบอกว่าน้องเนี่ยเหมือนมีพฤติกรรมก็คือว่าต้องเอาผ้ามาโพกหัวไว้ตอนไปโรงเรียนเพราะน้องเนี่ยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของทรงผมของตัวเองจนสุดท้ายไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจากเรื่องแค่เรื่องทรงผมมันบานปลายจนนำไปสู่เหตุสลดที่น้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงพร้อมจดหมายทิ้งไว้จริงๆมันก็ไม่ได้มาจากทรงผมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่มีใครสามารถตอบได้นะคะว่ามันเพราะอะไรที่แน่ชัดนะแต่เรื่องของความไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของน้องน่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจน้อยใจในรูปร่างตัวเองไม่มั่นใจถูกเพื่อนบูลลี่แล้วสุดท้ายก็คือฆ่าตัวตาย ทั้งที่จริงๆแล้วระเบียบของทรงผมนักเรียนที่ถูกระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำหนดเอาไว้แบบนั้นเหรอคะว่าจะต้องเป็นแบบไหนผู้ชายต้องผมสั้นทั้งที่จริงๆถ้าไปลื้อคุณรู้หรือเปล่าว่าทรงผมนักเรียนชายที่บอกว่าจะต้องเป็นทรงกะลาครอบไถเกรียนกับทรงผมนักเรียนหญิงที่ต้องสั้นเท่าติ่งหูเนี่ยถูกยกเลิกไปตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วค่ะหรือประมาณเกือบห้าสิบกว่าปีก่อนเลยคือจริงๆกฎระเบียบแบบนี้นะคะเคยถูกกำหนดเอาไว้ในกฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งจริงๆไม่นานเท่าไหร่แล้วค่ะตั้งแต่สมัยจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กำหนดว่านักเรียนชายหรือว่านักเรียนหญิงที่มีพฤติกรรมต่อไปนี้ถือว่าไม่เหมาะสมนักเรียนชายไว้ผมยาวผมด้านหน้าและกลางศีรษะเนี่ยยาวเกินห้าเซนไว้หนวดไว้เคราอันนี้ถือว่าไม่เหมาะสมขอบรอบศีรษะไม่เกรียนชิดติดหนังหัวอันนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมค่ะส่วนนักเรียนหญิงก็คือ ยาวเกินต้นคอลงมา อันนี้ถือว่าไม่เหมาะสม ยกเว้นว่าโรงเรียนอนุญาต แต่ว่าก็ต้องมีการรวบผมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ห้ามใช้เครื่องสำอางหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรต่างๆ เพื่อการเสริมสวย โดยเขาก็ให้เหตุผลเอาไว้นะคะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยเหมือนกับว่าเปรียบเสมือนกำลังจะเป็นกำลังสำคัญของชาติ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ เพื่อที่จะเป็นบุตรที่ดีของพ่อแม่ เพื่อที่จะเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ ก็สมควรแล้วนะคะที่จะถูกได้รับการดูแลอย่างรัดกุมแบบนี้ เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน โอ้ my god เดชะบุญนะคะที่กฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งอันนี้เนี่ยถูกยกเลิกไปในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ซึ่งก็คงเหลือไว้ในบางส่วนที่มีความใกล้เคียงกับกฎของกระทรวงศึกษาธิการฉบับปัจจุบันไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้ว เอาแล้วระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยทรงผมนักเรียนในปัจจุบันเนี่ยเขาว่าไว้ว่าแบบไหนมันต้องเป็นยังไงถึงถูกระเบียบ อันนี้ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็กำหนดเอาไว้แบบนี้ว่า นักเรียนชายจะไว้ยาวหรือสั้นก็ได้ แต่ถ้ายาวด้านข้างด้านหลังต้องไม่เกินตีนผม ตีนผมคืออะไร ตีนผมก็คือผมบริเวณท้ายทอยกับผมตรงหน้าผาก อันนี้ตามความเข้าใจของโอนะคะ และด้านหน้าด้านกลางศีรษะก็ให้เป็นไปตามความเหมาะสม ส่วนของนักเรียนหญิงล่ะฮะ จะไว้ผมยาวหรือว่าไว้ผมสั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไว้ผมยาวเนี่ยจะต้องมีการรวบผมเอาไว้เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย อ่ะนี่เห็นไหมเหมือนกับกฎกระทรวงอันเก่า แต่ข้อห้ามสำคัญคือห้ามดัด ห้ามย้อมสีผม และห้ามไว้หนวดไว้เคราซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนละเมิดกฎนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกล้อนผมนักเรียน หรือบังคับให้น้องต้องไปตัดผมตามที่คุณครูมองว่ามันเหมาะสมนะคะ สิ่งที่คุณครูจะลงโทษนักเรียนได้มีแค่ว่ากล่าวตักเตือน ทำทันบน ตัดคะแนน ไม่ใช่ตัดผมนะคะ หรือให้น้องๆไปทำกิจกรรมเพื่อปรับปรุงพฤติกรรมนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะ ถูกคุณครูละเมิดสิทธิแล้วก็เสรีภาพด้วยการกล้อนผมเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปร้องรัฐมนตรีตรีนุชได้นะคะ ผ่านทางเพจนี้ MOESeftyCenter ค่ะ แต่ว่าจากกฎระเบียบของกระทรวงฉบับล่าสุดเนี่ย เจ้าโอก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นิดนึงนะคะว่ากฎในปัจจุบันเนี่ยคุณครูกับโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยหลายโรงเรียนก็ยังไม่ได้ทำตามกฎนี้ และที่สำคัญมันเปิดช่องว่างเอาไว้ด้วยจุดหนึ่งก็คือคำว่าความเหมาะสมเนี่ยคือแบบไหนถึงจะเหมาะสมถูกต้องไหมคะ ใครเป็นคนกำหนดคำว่าเหมาะสมของแต่ละโรงเรียน รวมไปถึงแล้วอันเนี้ยกำหนดเอาไว้สำหรับนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิง แล้วถ้าน้องๆเป็น แอล จี บี ที คิว ล่ะ น้องๆต้องตัดผมหรือไว้ผมแบบไหน ซึ่งไอ้กรอบของคำว่าความเหมาะสมในระเบียบนี่แหละค่ะที่โอตั้งคำถามนะคะว่าบางทีมันเลยอาจจะถูกใช้เป็นข้ออ้างนะคะที่คุณครูหรือว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงความชอบธรรมที่จะกำหนดทรงผมนักเรียนในอุดมคติขึ้นมา แล้วก็เอาไว้ใช้เพื่อบังคับให้น้องๆเนี่ยต้องตัดผมตามนี้ เพราะระเบียบของกระทรวงว่าไว้แต่จริงๆแล้วระเบียบของกระทรวงเนี่ยคือเปิดช่องกว้างเอาไว้ไงแต่อย่างที่โอบอกแหละค่ะว่ามันถึงเวลาหรือยังที่ตอนนี้ สังคมไทยควรจะคุยกันนะคะว่าเราควรจะต้องยกเลิกการเอาเรื่องของทรงผมนักเรียนมาเป็นตัวกรอบว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะน้องๆจะทรงผมแบบไหนเนี่ยเขาก็สามารถจะเป็นเด็กเก่งเด็กเรียนดีได้ คนจะเกเรทำผมแบบไหนก็เกเรได้ค่ะถูกไหมคะ ซึ่งจริงๆต้องบอกนะคะว่าคุณครูไทยโรงเรียนไทยเนี่ยเก่งนะ สามารถยึดถือขนบธรรมเนียมบางอย่าง ปฏิบัติสืบทอดกันมาได้ยาวนานถึง ห้าสิบ ปีเลยทั้งที่กฎนั้นถูกยกเลิกไปแล้ว แต่บางอย่างเนี่ยที่แบบว่าควรจะสอนควรจะมีในโรงเรียนอ่ะแต่มันน่าเสียดายที่มันก็ยังไม่มียกตัวอย่างเช่นบางโรงเรียนนะคะ อาจจะยังไม่เคยพูดถึงเรื่องของระเบียบวินัยในการใช้เงินหรือว่าการลงทุนทั้งที่ความจริงเรื่องนี้มันสำคัญมากๆ ซึ่งมันคนละเรื่องกับการออมเงินนะคะ การลงทุนน่ะแต่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญมากๆ เมื่อโตขึ้นเราถึงรู้ หรือยกตัวอย่างเช่น การใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้อง หรือการใช้ยาคุมกำเนิดที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องใช้ยังไง ถามสินักเรียนหญิงเนี่ยแบบว่าบางครั้งก็ยังรู้สึกอายที่จะไปถามคุณครูอยู่ ทั้งที่ความจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะปลูกฝังลูกหลานเราให้ใช้สิ่งเหล่านี้เป็น หรือการสอนให้ลูกหลานนักเรียนเคารพในสิทธิแล้วก็เสรีภาพไม่ไปละเมิดของผู้อื่น รวมไปถึงผลร้ายของการคอร์รัปชันหรือว่าโกงกินอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วสมควรที่จะถูกปลูกฝังในโรงเรียนตั้งแต่น้องๆยังเป็นเด็กเพื่อให้เติบโตมาเป็นพลเมืองที่ดีจริงๆในอนาคต แต่บางครั้งก็น่าเสียดายที่เราก็ยังรู้สึกว่าหลายๆโรงเรียนยังไม่ได้สอนหรือว่าพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่อย่างเรื่องทรงผมเนี่ยเป๊ะกันแทบจะทุกโรงเรียน โอ้ว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง กระทรวงศึกษาธิการอาจจะเป็นแกนนำเลยในการทำความเข้าใจกับคุณครูหรือว่าโรงเรียนทั่วประเทศ ว่าจริงๆทรงผมนักเรียนที่น้องๆสามารถทำได้มันเป็นยังไง เพื่อความเข้าใจร่วมกันที่ตรงกัน รวมไปถึงกำหนดบทลงโทษเอาไว้เลยว่าถ้าคุณครูทำตามอำเภอใจละเมิดกฎที่ระเบียบกระทรวงตั้งไว้ไปกล้อนผมน้อง อันนี้จะลงโทษอย่างไร มาช่วยกันสร้างบรรทัดฐานให้กับนักเรียนไทยใหม่ เก่งได้ดีได้ ไม่จำเป็นต้องหัวเกรียนหรือว่าผมสั้นเท่าติ่งหูนะคะอ่ะก็ฝากเอาไว้หน่อยก็แล้วกันค่ะ ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้นะคะดีอยากสนับสนุนให้กำลังใจรายการเราเหมือนเดิมค่ะ กดหัวใจกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ต่อไปบอกเพื่อนของคุณด้วยนะคะ ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส